What makes you think it's special? What makes you feel good? Tell me the way you love me. Tell me we're still good. Stars in the sky try to steal your light. You're the only one that makes me shine. Stars in the sky try to steal your light. You're the only one that makes me shine. Nobody can love me. There is no, no, nobody like you. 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 I wanna know your secrets. What keeps your heart beating? What moves you? Can we go deeper?
To come up.
The stars in the sky try to steal your light. You're the only one that makes me shine. Stars in the sky try to steal your light. You're the only one that makes me shine. Nobody can love me. There is no, no, nobody like you. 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 There is no, no,
Nobody like you.
Yeah. There is no, no, nobody like you.
ขอต้อนรับกับพรีเซนเตอร์ Cathy Doll เป๊กผลิต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห มีของ
เฮ้ย
ไม่ได้สอง
ใช่
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นคนเยอะเลยนะครับ
คนเยอะ
ใช่
ไม่เคยเจอคนเยอะที่เรา
ครับนานๆทีที่เจอคนเยอะครับ
นานทีนะแต่
นี่
นอกพอไม่ได้เจอนานคุณเดียรู้สึกไหมว่าคุณเป๊กเนี่ยหน้าเขาเรียบเนียน
เฮ้ยเราไม่ได้เจอนาน
ม
มาก
มากนี่ตกใจ
ากๆนะครับ
ๆเป๊กหันหน้ามาแบบอุ้ย
เห็นไหม เฮ้ย
มาได้
เข้ามาได้ไง
ใช่
เห็น
เออ
ครับ
ไหมแล้วรู้สึกไหมว่าหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นใช่ไหม
คุณขาคุณไม่มีรูขุมขนเหรอคะหน้าใสมาก
นะ มันจะมีได้ไงไม่มีรูขนอยู่แล้วเพราะขนเต็มขนบังรูหมดแล้วเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
หน้าไม่มันด้วยตอนนี้
หน้าไม่มันด้วยหน้าไม่มันด้วย
ใช่ครับ
นี่แหละพรีเซนเตอร์คนล่าสุด
อ่ะมีอะไรเดี๋ยวค่อยไอ้เรื่องเคล็ดลับค่อยไว้ทีหลังแล้วกัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถามก่อนว่าพรีเซนเตอร์ที่คุณได้มาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็ ต้องดีใจนะครับแล้วก็
ครับก็ต้องดีใจครับ
เป็นเกียรติ
ใช่ครับผมขอโทษ
ก็ต้องเป็นเกียรติมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับสำหรับตัวที่2นะครับของ
ผมไม่น่าถามเลย
Cathy Doll ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ ให้เกียรติผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับพูดไปยังนะ
จ้ะ
พูดได้
ค่ะพูดได้ นี่คุณแต่ว่าก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าหลังจากที่คุณใช้แล้วคุณรู้สึกยังไงเพราะว่าไปสืบทราบมาว่าอะไรรู้ไหม
ว่าอะไรครับ
ว่าก่อนที่เขาจะตกปากรับคำว่าขอเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้อีกเนี่ย เขาได้ขอลองใช้ก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ต้องมีอย่างนั้นอยู่แล้วทดลองใช้
เออ
ใช่
ก่อน
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะเป๊ก
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือปกติเวลาเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับเวลาเราอยู่เมืองไทย
ใช่
จ้ะ
ก็เราอยู่เมืองไทย
ก็เราอยู่เมืองไทยนะ
เวลาที่เราไปเที่ยวเมืองนอกบ้าง
อากาศมันก็คงจะร้อนๆนิดนึงหน้าเราจะมันๆเราจะติดแบบพกกระดาษซับมันอะไรอย่างนี้มานะครับ
บางคนใช้กระดาษซับมัน
ซับไปซับมาแล้วอย่างเราซับไปซับมาแบบซับแรงอะไรอย่างเงี้ยมันไป
ค่ะ
เข้าตาเจ็บตา
ไม่ใช่
เดี๋ยวซับอะไรแรงขนาดนั้นไปเข้าตา
มันไปกระตุ้นทำให้เกิดสิว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับมันจะเป็นสิวนะครับยิ่งซับไปซับมาจะเป็นสิวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่านี้ นี่ไง
อีกแล้วเวลาเราโชว์เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยอีกแล้วเนี่ย
เราต้องอย่าไป
เราต้องรู้หน่อยสิ
มือนิ้ว
อ่ะอีกที
อย่าบังเอาใหม่
เนี่ย สอนไม่เคยจำจริงๆ
อ่ะเอาใหม่ 1 2 3
นี่ไง
โอ
เอ้าผิดด้าน
้ย เอาดีๆนี่โชว์ดี
จับใหม่จับ
รู้ครับ
แหม่
แม่เก่งเก่งอ่ะเฮ้ยพรีเซนเตอร์เป๊กผลิตโช
ครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่านั้นนะครับนี่ครับ
ค
จับไม่ถูกเลย ไม่จริงๆแล้วตัวนี้เขาชื่อว่า Oil Control
ค่ะ
ฟิล์มแพ็ค
ใช่ครับก็คือ เราคิดว่าหน้ามันเมื่อไหร่ก็ตบไปเลยทั้งวัน
อืม
นะครับ
คือตกไม่เป็นไร
พอหน้ามันก็ตบไปเลยตบไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ เพราะว่ายังไงก็ไม่หนาอยู่แล้ว
หนาแน่นอนครับ แต่ว่าไม่เทาเท่านั้นเอง นะครับ
เราเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
หนานี่คือตอนนั้นคือคงเห็นแบบเพื่อนๆเขาใช้กันใช่ไหม
คนหนาแน่น
อ๋อนั่นยี่ห้ออื่นนะครับ
แบรนด์อื่นใช่ใช่แล้วมองหนาแต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่
ไม่อะไร
ไม่เทาแต่หนาทุย
ไม่หนาแล้วก็ไม่เทาด้วยนะครับแล้วก็หน้า
ไม่ หนาแล้วไม่เทา
เออ
เป็นประกายออร่าครับ
เป๊ก
นี่
คุณเปรมอ่ะหน้ามัน
ฮะ แต่ผมหน้า
คือจริงๆ
ตบเร็ว
มัน
แล้วอย่าอยู่ด้วยกันดีกว่านะครับ
ตบเลย
จริงทั้งไม่หนาและไม่เทาด้วย
ค่ะ
ไม่เทาแล้วก็ไม่มันด้วย
และก็ไม่มันด้วย
ครับผม
ใช้กับที่กรุงเทพได้มีฝุ่นยังไงก็บอกขอให้ตบไปรับรองว่าเป๊ะเป๊ะแน่นอน
ครับครับ
ครับผม
นี่นะ อะไรเหรอ ขึ้นมายืนกันเอง
ครับผม
เนาะ
ภูมิใจในความเป็นพรีเซนเตอร์
ถูกใจ อ๋อภูมิใจในตัวเป๊กเขา
ใช่
ครับ
และนี่แหละต้องบอกเลยนะคะนอกจากเขาจะภูมิใจแบบนี้แฟนๆจ๋าเดี๋ยวเตรียมฟินกันได้เลยเพราะว่าเราก็จะหา3ผู้โชคดีเช่นเดียวกัน
อ่ะพร้อมแล้วนะเหมือนกันเหมือนเดิม
3โซน
มี Top Spender นะครับมี lucky draw นะฮะแล้วก็โซนด้านหลังนะครับ
ค่ะ
Top Spender ก่อนเลยแล้วกันนะครับกล้องพร้อมนะฮะ กล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อมแล้วก็ pan จับเลยฮะดนตรีมา music ชูนะครับใครที่เป็น Top Spender นะฮะโซนแรก ชูขึ้นมาที่เป็น wristband นะฮะ
โบกมือไว้โบกมือไว้ เอาแล้วกล้องไปอยู่ที่ใครผู้โชคดีจะอยู่ในนี้นะคะ
ครับ เอาอยู่ที่ใครฮะ
อยู่ที่ใครอยู่ที่ใครอุ้ยซูมแล้วซูมแล้ววู้ได้แล้วหนึ่งคนยกมือขึ้นค้างไว้นะคะ ท่านไหนคะ
นี่ครับมาเดี๋ยวรับให้ครับมา
ค้างไว้นะคะโอเคเชิญบนเวทีได้เลยค่ะ
เชิญครับ
เอาอิจฉาปรบมือ
ขอบอกเลยว่าเกมนี้ โคตรฟินอ่ะ
จริง
ถ้าใครได้เนี่ยถือว่าโชคดีฉะนั้นก็ wristband โซน2 lucky draw โบกมา พูดจริงเดี๋ยวรอดูเกมก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวรู้เรื่อง ตากล้องโบกกันนะฮะ
เดี๋ยวนะ
ย้ายไปเรื่อยๆนะครับย้ายไปเรื่อยๆนะฮะย้ายไปเรื่อยๆโบกไปพร้อม
ก็
mini heart ก็ได้โบกมาโบกมา
ตากล้องอ่ะไปหยุดที่คนสวยทุกทีอ่ะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะ คนไหนสวย อ่ะซูมนิ่งๆไว้อ่ะใครรู้ตัวเห็นตัวเองในจอไหมจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะยกมือขึ้น ตอนนี้ moment ของแต่ละคนหนูเหรอหนูเหรอหนูเหรอ
เชิญครับผู้โชคดีคนที่สองนะครับ ไอ้ผู้โชคดีคนแรกฟินไปแล้วตอนนี้ฟินไปแล้ว คุยไปยัง
ผู้โชคดีคนที่สอง
จะไปทริปไหนต่อนะพี่เป๊กคะเนี่ยจะทริปไหนต่อคะ
เฟรมเหมือนตัวร้ายเลยอ่ะ
ครับ
เฟรมไม่ขัดขวางเขาอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลย
ตอนนี้นะคะกล้องย้ายไปโซนต่อไปแล้วนะคะ
อ๋อ Uniqlo
ขึ้นมาเลยค่ะผู้โชคดีคนที่สองขึ้นมาเลยนะคะ เอาอิจฉาปรบมือ
อ๋อ
เอาล่ะผู้โชคดีคนที่สามนะคะโบกมือไว้โซนด้านหลังโบกมือไว้จ้า
ไหนจ๊ะ
โยกไว้โยกไว้ ยกไว้นะคะโบกมือไว้นะคะ
ยกไว้ยกไว้
โซนด้านหลัง
ยกไว้ยกไว้ เอาขอเสียงกรี๊ดให้ Cathy Doll หน่อยเร็ว ตากล้องจับมา ตอนนี้
โอ้ย โอ้ย
พัดลมบังหน้าหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครโยกเยอะๆเนี่ยขอบอกว่า
อย่าอายดิอย่าอายดิอย่าปิดสิ
ตากล้องจะจับหรอเปล่ากาดจะลากไปโรงพยาบาล
อย่าปิดหน้าสิอย่าปิดหน้าสิเราไม่อยากโชคดีหรอ
อ๋อแกล้งน้องอีกแล้วโทษโทษโทษ
ยกมือคืนแล้วออกมาเลย เย้
เธอช่างโชคดี อยู่หัวมุมพอดี และเธอก็ตัวสูงด้วย หนูอายุ14แล้วบอกพี่ทำไม อ๋อ
ผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราคือเวทีขึ้นง่ายๆตรงนู้นไม่ขึ้นนะคะเรามาขึ้นยากๆตรงนี้มา
หยอกแค่นี้ก็ไม่ได้
ขึ้นมา โอเค
เอาล่ะคราวนี้ มี
เดี๋ยวสายตาของคนชอบอ่ะเขาต้องไม่มองแบบนี้เมื่อกี้ขึ้นมามองไงว่า
มองเหมือนหาเหยื่อ
นี่เลย
มองเหมือนแบบอุ๊ยพี่เป๊กอย่ากินหนูนะ
พี่เป๊ก พี่เป๊ก โอ้พี่เป๊กนะไม่น่ากินนะ อ่ะ3 คนวันนี้จะได้ร่วมสนุกคือรับซอง3 ซอง
ค่ะ
3 ซองนี้จะมีโจทย์อยู่ที่ให้ร่วม ทำกับเป๊ก
ขอพูดเลยว่า
ร่วมทำกับผลิต แต่ว่าจะมีอะไร
ไม่ใช่เป๊กเปรมนะเป็นเป๊กผลิต
ใช่ใช่ขยายความ
คุณขาขอบอกเลยว่าโจทย์ที่อยู่ใน3ซองเนี้ย โอ้โหฟินอะ แอบดูมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคนแรกเลือกเลยค่ะ